จีน่าแม่หมาท้องแก่อาบน้ำ ต้องลงมาแช่น้ำบ่อยเพราะเขาตัว ท้องเขาใหญ่ลูกเขาดก พันนี้ร้อนพันคอสั้นนี่ร้อน เตี้ยหนาตันเนี่ยจะร้อน นะร้อนขึ้นผื่นหมดเลยอะขนาดลงมาอาบน้ำบ่อยอะ แช่น้ำวันไหลตลบเลย ท้องแก่เดินไม่ค่อยไหวละ จีน่า จีน่า ร้อนนะลูก อันนี้ขนสั้นมากขนเหมือนกำมะหยี่เลยแหละถ้าว่าช่วงที่แบบ ไม่ท้องแก่แต่ช่วงนี้ท้องขนก็จะค่อนข้างจะร่วง ก็แพ้เหื่อด้วยช่วงนี้เหื่อจะออกมาก แช่น้ำเช็ดตัวแล้วก็เหื่อยังเยอะ ท้องแก่มากอะ โคลนด้วยบ้านเราโคลนทั้งนั้นเนี่ย ขนเริ่มบางแล้วไปแล้วเหรอกลับบ้านแล้วเหรอ หน่วยกลับบ้านแล้วเหรอ หน่วยกลับบ้านแล้วเหรอ อาบน้ำแช่สบายใจก่อนกิน หญ้าก่อน เพิ่งกิน ไก่เสร็จแช่ตัวเย็นๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปนอน เดี๋ยวได้เอาน้องให้น้องลงมาอีก โคลนทั้งนั้นเนี่ยออกไป